ในลำดับต่อไป จงพากันตั้งใจ อบรมจิตของตน ให้สงบ ด้วยการ ฟังพระธรรมเทศนา และด้วยการเพ่งจิตหรือพิจารณา กายของตนไว้เป็นอารมณ์ เพื่อเป็นหนทางแห่งความสงบ การทำสมาธิ ถึงแม้จะมีคำสอนถึงสี่สิบอย่าง แต่เมื่อกล่าวโดยย่อก็เพียงสองอย่าง คือทำสมาธิโดยการเพ่งจิต ที่ว่าเพ่งจิตก็คือ มีสติ คอยดูจิต หรือ ให้มีสติคอยดูจิตที่นึกว่าพุทโธพุทโธอย่าให้เผลอ เพราะจิตนั้นถ้าจะเปรียบเทียบ เหมือนน้ำบนใบบัวใบบอน มันจะกลิ้งไปมาได้ง่าย คนผู้ถือใบบัวซึ่งมีน้ำอยู่ ต้องมีสติคุมถือให้นิ่งๆ น้ำบนใบบัวนั้นจึงจะไม่กระชอกหก ฉันใด จิตนี้ก็เหมือนกัน เพ่งจิตด้วยความมีสติ ดูจิต รู้อยู่ คือให้จิตนึกว่าพุทโธพุทโธก็รู้อยู่ ดูอย่างนี้ให้สม่ำเสมอ เมื่อสม่ำเสมอจนนานๆเข้า จนเกิดความชำนาญหรือการชิน ในความชำนาญนั้นแต่ต้องชำนาญด้วยความมีสติ ชินด้วยความมีสติ สม่ำเสมอด้วยความมีสติ ที่จิตนึกว่าพุทโธก็รู้ หรือจิตจะมีปฏิกิริยาอื่นก็รู้ อย่างนี้เรียกว่าเพ่งจิต ไว้ในอารมณ์อันเดียว โดยมี ข้อใดข้อหนึ่งเป็นเครื่องระลึกคือพุทโธเป็นต้นดังกล่าวมา ประการที่สอง ถ้าปฏิบัติในด้านนี้ไม่สันทัด คือทำใจไม่เบาขึ้นไม่โล่งขึ้น ก็พึงใช้ในวิธีการ ภาวนาด้วยการให้จิตเดิน คือจิตเดินไปตามที่นึก ได้แก่กายคตาสติ กายคตาสติ พิจารณากายเป็นอารมณ์ การที่พิจารณากายเป็นอารมณ์นั้นก็ต้องรู้ว่าไม่ใช่พิจารณากายเป็นอารมณ์ว่าสวยว่างาม ต้องพิจารณากายเป็นอารมณ์ว่าไม่งาม หรือเป็นอสุภะ เป็นสิ่งที่ไม่งามทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านแยกออกไว้เป็นเกสาผมโลมาขนหขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง เป็นต้น แต่ละอย่างละอย่างพิจารณาให้เห็นให้รู้ให้เข้าใจ ว่าสิ่งเหล่านี้ที่แท้จริงไม่ใช่เป็นของงาม คือไม่ใช่เป็นของสะสวย ไม่ใช่เป็นของหอม ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีรูปร่างลักษณะสวยงามแต่ประการใด พร้อมทั้ง ที่เกิด ที่อยู่ ของผมของเล็บของฟัน ก็ฝังรากลงไปจากเนื้อหนัง ซึ่งมีน้ำเลือดน้ำเหลือง หล่อเลี้ยงอยู่โคนผมโคนฟันโคนเล็บ โดยมีหนังปิดหุ้มอยู่ ลักษณะสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างนี้ พิจารณาให้เห็นชัดก่อนว่า ผมขนเล็บฟันหนังเป็นของไม่งาม แล้วก็ พิจารณาตามไป จิตนึกว่าเกสามีสติรู้สึกอยู่ ว่าไม่งาม จิตนึกว่าโลมาคือขนทั่วสารพางกายมีสติรู้อยู่ว่าไม่งาม จิตนึกถึง หน้าขาคือเล็บ มีสติรู้อยู่ว่าไม่งาม จิตนึกถึงทันตาคือฟันมีสติรู้อยู่ว่าไม่งาม จิตนึกถึงหนังกตโจหนังมีสติรู้อยู่ว่าไม่งาม จะนึกเพียงเท่านี้กลับไปกลับมากลับไปกลับมาก็ได้ หรือจะนึกให้ตลอด ถึงมัตตเกมัทลุงคัง แล้วก็ต่อไปธาตุน้ำคือปิตังน้ำดีจนถึงมุตตังน้ำมูด นึกแล้วมีสติรู้อยู่ว่าไม่งาม ทำความรู้สึกอยู่อย่างนี้ นี่ในเบื้องต้นของกายคตาสติ เพราะฉะนั้น ถ้าเพ่งจิตดังได้กล่าวเบื้องต้นไม่สงบ ทำกี่ครั้งกี่ทีกี่หนก็ไม่สงบ ก็พึงใช้วิธี เดินด้วยปัญญา อบรมจิตซึ่งประกอบไปด้วยปัญญา คือพิจารณาให้เห็นว่าไม่งาม เพื่อคลายเพื่อถอน เพื่อขจัด อารมณ์ต่างๆที่ละเอียดประณีต ลึกๆอยู่ในจิตใจ บางทีเรามีสติปัญญายังไม่ถึงก็มองไม่เห็น จึงต้องหาวิธีการภาวนาให้เป็นผลกระทบ ให้เป็นผลขจัดสิ่งเหล่านั้นโดยปริยายหรือโดยตรง กรรมฐานคือกายคตาสติการพิจารณานี้มีคุณประโยชน์มาก บางแห่งพระสงฆ์สวดกายคตาสติ ฆราวาสฟังอยู่ที่บ้านพิจารณาตามไป ทำให้จิตสงบเป็นสมาธิ และพิจารณาต่อ จนเกิดบรรลุถึง อนาคามีผลก็มี หรืออย่างพระมหากัสสปะ ที่พระศาสดา ทรงสอนโอวาทเป็นข้อที่สามว่า จงพิจารณากายนี้เป็นอารมณ์มีสติพิจารณากายเป็นอารมณ์ สติ เป็นธรรมะที่สำคัญ เพื่อกันเผลอ พิจารณากายส่วนไหน ให้เห็นว่าเป็นไม่งามก่อน เห็นเป็นปฏิกูลก่อน แล้วก็เห็นเป็นธาตุ คือส่วนใดของกายเป็นที่เข้มแข็งก็เป็นธาตุดิน ส่วนใดที่หลั่งไหลเอิบอาบก็เป็นธาตุน้ำส่วนใดที่เป็นลมหายใจเข้าออกก็เป็นธาตุลม ส่วนใดที่เป็นความอบอุ่นของร่างกายก็เป็นธาตุไฟอันนั้นต่อไป เบื้องต้นพึงพิจารณาดังกล่าวแล้ว นึกถึงผมมีสติรู้แล้วก็ว่าไม่งาม แต่ก่อนที่จะนึกพิจารณาให้รอบคอบ ในมูลกรรมฐานห้าอย่างข้างต้นเสียก่อน ให้ชัดเจนซะก่อนเพื่อง่ายต่อการพิจารณาขึ้น พระมหากัสสปะ ท่าน เล่าให้พระอานนท์ฟังว่า ท่านเอง บริโภคอาหารของฆราวาสเป็นหนี้อยู่เพียงเจ็ดวัน หลังจากเจ็ดวันแล้ว ท่านบริโภคเป็นสามีบริโภค คือบริโภคในฐานะผู้รู้ผู้พ้นจากกิเลส เพราะในพระธรรมวินัยระบุว่า ผู้ที่ไม่ชำระจิตใจของตนยังไม่พ้นจากกิเลส บริโภคอาหารนั้นยังจัดว่าเป็นหนี้เขาอยู่คือชำระกิจยังไม่เสร็จยังไม่สิ้น ต่อเมื่อชำระกิจเสร็จสิ้นจึงเรียกว่าพ้นจากความเป็นหนี้ เรียกว่าสามีบริโภค เพราะฉะนั้น กายคตาสติ พิจารณาไปตามดังได้กล่าวมาแล้ว จึงมี ประโยชน์เป็นคุณธรรมอันดีงาม ที่จะชำระจิตใจของตนให้เกิดความผ่องแผ้ว ซึ่งประกอบไปด้วยสติด้วย สมาธิด้วยปัญญาด้วย เพราะเมื่อเวลานึกถึงสิ่งใด ปัญญาต้องเข้าไปสอดว่าสิ่งนั้นไม่ไม่งาม สอดแทรกให้เห็นว่าสิ่งนั้นไม่งาม วิธีการทำสมาธิเดินด้วยปัญญานี้ จึงไม่อยู่กับที่ ไม่ต้องสงสัยว่าเมื่อไม่เพ่งอยู่ในที่เดียวสติจะเป็นไม่จิตจะสงบได้อย่างไรเป็นได้ เพราะว่าจิตไม่ได้ออกจากกาย จิตออกจากกายไปดูนู่นดูนี่นั่นจึงไม่สงบ แต่จิตดูอยู่ที่กาย ของปฏิกูลมีอยู่ในกาย และของปฏิกูลมีอยู่ในกายนี้ จะเป็นเหตุให้เกิดความถอดถอนความยึดถือ ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆเสียได้ ราคะจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้เพราะเห็นว่าไม่งาม เพราะราคะที่จะเกิดขึ้นนั้นต้องเพราะดำริผิด คือเห็นว่าสวยว่างามน่าใคร่น่าพอใจ มิจฉาสังกัปปะ แต่กายคตาสติเป็นสัมมาสังกัปปะ คือดำริชอบ เห็นผมว่าไม่งาม เห็นขนว่าไม่งาม เห็นเล็บว่าไม่งาม เห็นฟันว่าไม่งามเห็นหนังว่าไม่งาม ความจริงเมื่อพิจารณากายนี้ไม่งามในสิ่งใด ก็เป็นพื้นฐานแห่งความดี เช่นเรารักษาศีลไว้ ถ้าพิจารณากายว่าไม่งามศีลนั้นจะบริสุทธิ์ ผุดผ่องยิ่งขึ้น และจะเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ คือความตั้งใจมั่น เพราะฉะนั้นการพิจารณากายคตาสติประกอบด้วยปัญญา รวมความว่าสมาธิชนิดนี้ ความสงบคู่กันไปกับปัญญา แต่ก็สิ่งที่สำคัญก็เช่นเดียวกัน คืออย่าให้สติเผลอ สติเผลอแล้วจิตจะนึกไปเรื่องนอกไม่ใช่เรื่องกายนี้ จะต้องเป็นผู้ที่มีความรอบคอบ เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในความระลึกได้อยู่เสมอไม่พลั้งไม่เผลอ ให้เหมือนกับว่า เราถือภาชนะที่เต็มไปด้วยน้ำมัน ต้องมีตาเพ่งดูมีสติคอยรู้ อย่าให้กระชอกอย่าให้หกอย่าให้เอียง ในด้านหนึ่งด้านใด ต้องถือให้ตรง พอดีอยู่เสมอ น้ำมันเต็มภาชนะจึงจะไม่หกไม่กระชอก สติดูจิตก็เหมือนกัน ถ้าสติไม่มั่นคง พอเผลอเข้าจิตก็ไปที่อื่นได้ หรือกระชอกไปในสิ่งอื่นได้ ตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามสัมผัส จิตไปได้ทั้งนั้น นานแสนนานมาแล้วก็เก็บเอามานึก ยังไม่มีข้างหน้าก็เก็บเอามานึกจิตทำได้ทั้งนั้น สติเท่านั้นจะเป็นผู้ตามทัน รู้ทันและปฏิบัติทัน สรุปในการภาวนาว่า เมื่อใช้วิธีภาวนาด้วยการมีปัญญาเคยเดินตาม คอยพิจารณาตามจิตที่นึก ด้วยความมีสติมีปัญญาเข้ารักษา คอยปกครองคอยดูแลไม่พลั้งเผลอแล้ว ความที่ตั้งใจไม่ให้เผลอ สติอยู่กับจิต ก็เท่ากับว่าเพ่งจิตนั่นเอง เพียงแต่เดินไปตามอาการของร่างกายเท่านั้นแต่แท้ที่จริงก็เพ่งจิต เพราะจิตเป็นผู้นึก นึกว่าเกสานึกว่าโลมานึกว่านาขาจิตก็เป็นผู้นึกและมีสติคุมไว้ เพียงแต่เปลี่ยนไปเท่านั้นส่วนการเจริญพุทโธเพ่งอย่างเดียว ให้จิตนึกว่าพุทโธเพ่งอย่างเดียวก็ต้องมีสติเหมือนกัน จิตย่อมรู้ว่านึกว่าพุทว่าโธ ไม่เผลอเช่นเดียวกัน ทั้งสองประการนี้ เป็นอุบายแห่งความสงบ จริต คือความรู้สึกนึกคิดและอัธยาศัย ของบุคคลเราชอบไม่เหมือนกันหรือถูกไม่เหมือนกัน บางคนพิจารณาถูกกับอัธยาศัย บางคนเพ่งอยู่นิ่งๆถูกกับอัธยาศัย สิ่งใดถูกกับอัธยาศัยเป็นไปเพื่อความสงบง่ายพึงปฏิบัติอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่ภาวนาในความสงบเพ่งจิตมานานๆแล้วไม่เคยพบความสงบ พึงใช้วิธีพิจารณา ทำให้เกิดความสงบผู้ที่พิจารณามามากแล้วไม่สงบยิ่งพิจารณายิ่งฟุ้งซ่าน ก็พึงเพ่งให้เกิดความสงบ ในสมาธิสองอย่างนี้ ในสมาธิสองวิธีการทำสมาธิสองอย่างนี้อย่างแรก เพ่งให้สงบแล้วเกิดปัญญาเขาเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญาหรือสมาธินำปัญญา บางอย่างใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นจริงแล้วจึงสงบเป็นปัญญาอบรมสมาธิหรือปัญญานำสมาธิ อย่างใดอย่างหนึ่งก็เหมือนกัน อันหนึ่ง ท่านกล่าวไว้ในฌานฌานและก็ความสงบเหมือนกัน ท่านกล่าวว่า ผู้มีฌานย่อมมีปัญญา ผู้มีปัญญาย่อมมีฌาน เพราะฉะนั้นฌานคือการเพ่ง จะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากคนที่มีปัญญา หมายความว่ากำหนดจิตให้ได้ให้รู้ให้ทันก่ออารมณ์ เมื่อจิตได้ถึงฌานแล้วก็ต้องอาศัยปัญญาผู้ประคอง ให้จิตสงบอยู่ได้นานๆเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า ฌานมีอยู่ในบุคคลใดผู้นั้นมีปัญญา ปัญญามีอยู่ในบุคคลใดผู้นั้นมีฌาน คือทำให้เกิดขึ้นได้ สมาธิฌานเหล่านี้ พระอริยะทั้งหลายจัดว่าเป็นวิหารธรรมของท่าน เป็นไปเพื่อความสงบ ทั้งพระพุทธเจ้าและพระสาวก เพ่งไล่ปฏิบัติทั้งสมาธิและทั้งฌาน อันจะเป็นบ่อเกิดของคุณธรรมสูงขึ้นไป คืออบรมจิตสงบแล้วปัญญาจึงจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้สอนภิกษุไว้ว่า ถ้ามีผู้ถามว่าบำเพ็ญฌานเพื่อประโยชน์อะไร ก็บอกว่าเพื่อบรรลุพระโสดาบันบรรลุพระสกทาคามีบรรลุพระอนาคามีบรรลุพระอรหันต์ เพราะผู้มีฌาน ย่อมมีปัญญาสามารถก้าวขึ้นสู่ธรรมชั้นสูงอีกต่อไปได้ รวมความว่าการทำสมาธิ พึงใช้สติปัญญาพิจารณา ดูจิตของตน เหมาะสมกับธรรมะประเภท เพ่งอยู่กับที่ หรือพิจารณาเดิน กายคตาสติดังกล่าวมาแล้ว แล้วปฏิบัติให้ถูกต้องให้เหมาะสม ก็จะเกิดความสงบได้ง่ายขึ้นดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในใจให้มั่นคง แล้วก็ตั้งใจภาวนา เพื่อให้จิตของตนสงบเป็นสมาธิต่อไป